เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Civic ครับ ปี สองพันหนึ่ง เครื่องเกียร์ดี สีสวยครับ สีสวย รถสวยทั้งคันนะครับ เจ้าของดูแลไว้เป็นอย่างดี สภาพดีมาก เป็นตัวท็อปด้วย หนึ่งจุดเจ็ด เกียร์ออโต้ เอ็กนี่ สวยๆทั้งคันนะครับ ชุดแต่งนี่เจ้าของดูแลอย่างดีครับ มีชุดแต่งปีศูนย์สาม หลายชิ้นหลายอย่างนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ อย่างเช่นนี่นะครับ แพหลังทรง เอฟ เจ็ด ครับ ล้อโปรวันขอบสิบหกแท้ กระจังหน้า อาร์ เอส และของแต่งอีกหลายอย่างครับ เครื่องเดิมๆครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องเดิมๆ เจ้าของไม่เคยยุ่ง แต่งหล่ออย่างเดียว เอาไปขี่กันหล่อๆ แอร์เย็น เพลงเพราะ เครื่องเล่นเสียงจอสองดิน แบตก็เพิ่งเปลี่ยนครับ ใช้ได้อีกยาวๆ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ สภาพยังดีเลยครับ เบาะสะอาดทั้งหน้าทั้งหลัง ห้องโดยสารสะอาดสะอ้าน เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า ห้องเครื่องสวยๆ พิกัดดูรถอยู่ปากเกร็ดครับ ปากเกร็ด ซอยวัดกู้ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ